ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ และในส่วนของวันนี้นะคะเราจะมาสอนปั๊มยอดฟอลหรือยอดติดตามใน ไอ จี ของเรากันนั่นเองนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ต้องการจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะคะ ก็สามารถนำวิธีนี้ไปทำตามกันได้เลยนะคะ ก็สำหรับใครที่จะทำตามก็แนะนำให้เปิดโปรไฟล์นะคะ ให้มันเป็นสาธารณะกันแบบนี้ได้เลย ไม่งั้นทุกยอดที่เราทำรายการนะคะ ก็จะไม่อัพขึ้นมาให้เรากันนั่นเอง และในขั้นตอนแรกนะคะ ให้คุณผู้ชมคลิกลิงก์ที่ใต้วิดีโอ เข้ามาเพื่อสมัครใช้งานและลงทะเบียนฟรีกันก่อนได้เลย เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเจอเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็คลิกไปที่สมัครใช้งานกันก่อนได้เลย เสร็จแล้วให้เรามากรอกข้อมูลรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกใช้ไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ต้องการลงทะเบียนผ่าน Google Gmail ก็สามารถคลิกไปลงทะเบียนฟรีกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็เราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราปรากฏคำว่าลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลย และเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ ทางด้านนี้เขาก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราได้เลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็คลิกไปที่ ไอ จี กันเลย จากนั้นนะคะให้เรามาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไปนะคะ อย่างวันนี้เราจะมาเพิ่มผู้ติดตามแล้วก็เลือกลงไปได้เลย ในส่วนของบริการนะคะ เราก็มาดูบริการที่เราต้องการกันได้ตรงนี้เลยนะคะ ก็จะมีการแจ้งเรทราคาการรับประกันความเร็วต่างๆ เอาไว้ให้เราได้เลือกใช้กันนะคะ แล้วก็เลือกเรทที่ต้องการลงไปได้เลย ในส่วนของคำอธิบายนะคะ เมื่อเราเลือกบริการที่ต้องการกันแล้ว ก็จะขึ้นในส่วนของคำอธิบายของบริการที่เราได้เลือกไปกันนั่นเอง ก็สามารถเข้ามาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้ที่ตรงนี้กันเลยนะคะ และในส่วนของลิงก์เราก็ไปที่หน้า ไอ จี ของเรากันเมื่อเราเข้ามาที่โปรไฟล์ที่ต้องการเพิ่มยอดติดตามกันแล้ว เราก็กด Copy Link ไปที่ด้านบนนะคะ จากนั้นก็ให้นำลิงก์มาใส่ในช่องหน้าเว็บไซต์กันไปได้เลย และในส่วนของจำนวนต้องการเพิ่มยอดผู้ติดตามเท่าไหร่เราก็ใส่ไปเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเพิ่มให้ดูสัก สองร้อย ก็พอนะคะ ค่าเวลาก็จะเฉลี่ยคำนวณมาให้เราประมาณนี้ ค่ะก็ขออภัยท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ ก็จำนวนที่เลือกไปนะคะ ยอดเงินของเราก็ไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนไปเป็น หนึ่งร้อย ก็แล้วกันนะคะ ค่าเวลาก็จะเฉลี่ยคำนวณมาให้เราประมาณนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายก็จะอยู่ที่ สิบห้า บาทเท่านั้นเอง จากนั้นนะคะ เราก็คลิกไปที่ส่งหรือสั่งซื้อกันได้เลย เมื่อกดสั่งซื้อกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครต้องการเช็คสถานะหรือว่ารายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็คลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาก็จะมีสถานะของเราขึ้นรอดำเนินการอยู่ข้างๆนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของค่าบริการบริการต่างๆ แล้วก็ลิงก์ที่เราได้กดและทำรายการไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ ส่วนหมายเลขตรงนี้ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอ เราก็คลิกมาที่เติมเงินได้เลยนะคะ ก็จากเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่ยอดเงินของเราไม่พอนะคะ ก็ให้คลิกมาที่ช่องทางเติมเงิน แล้วก็เข้ามานะคะ ก็จะเจอเป็นช่องทางสองช่องทางก็คือการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ หรือจะเป็นการเติมเงินเข้าสู่ True Money Wallet นั่นเอง เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาเลือกใช้บริการกันที่เมนูเติมเงินได้เลยนะคะ และในส่วนของสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบเว็บไซต์ต้องการแบ่งปันเว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีรายได้เพิ่มเติมกันไปด้วย ก็สามารถคลิกไปแนะนำเพื่อนของเรากันได้นะคะ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วให้เรากดคัดลอกลิงก์ จากนั้นเราก็ส่งไปให้เพื่อนๆกันได้ทุกช่องทางกันเลย เมื่อมีการสมัครใช้งานหรือว่าลงทะเบียนแล้วก็มีการเติมเงินนะคะ เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากทางเว็บไซต์กันด้วยนั่นเองนะคะ ก็สามารถเข้ามาหารายได้กันที่ช่องทางนี้กันได้เลย และสำหรับใครที่มีปัญหาเวลาเข้าใช้งานเว็บไซต์ต้องการแจ้งหรือติดต่อแอดมินนะคะ แล้วก็คลิกมาที่ตัวช่วยเหลือกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆให้เลือกแจ้งปัญหาลงไป และสำหรับใครต้องการจะกรอกเป็นข้อความจะแนบรูปภาพนะคะ แล้วก็มากรอกข้อความกันตรงนี้ก็แนบรูปภาพที่ attach ไฟล์กันได้เลย และในส่วนของหมายเลขออเดอร์นะคะ ก็ให้เราใส่ลงไปด้วยนะคะ ที่ช่อง Order ไอ ดี ตรงนี้กันเลยนะคะ จากนั้นเราก็คลิกส่งตัวกันไปได้เลย และสำหรับใครที่ไม่อยากทำตามขั้นตอนนี้ให้ยุ่งยากก็ให้คลิกไปที่ไลน์แอดด้านข้างตรงนี้หรือจะคลิกไปที่โดยตรงรูปไลน์ตรงนี้เลยก็ได้นะคะ แอดมินก็พร้อมช่วยเหลือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยนั่นเอง แล้วก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราก็จะขอพาทุกคนกลับไปที่หน้า ไอ จี ของเรากันเลย จากนั้นเราก็มา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดผู้ติดตาม หนึ่งร้อย ที่เราได้เพิ่มไปนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะ ยอดติดตามของเราก็ได้ขยับขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้มาสมัครใช้งาน แล้วก็เข้ามาดูบริการกันได้นะคะและนอกเหนือจากนี้ก็จะมีบริการอื่นๆให้เรากันด้วยนั่นเองนะคะ แต่ถ้าวันนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เอส พี อี เอส เอ็ม เอ็ม นั่นเองนะคะ วันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ